กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพกับผมนะครับนายชีระ วงศ์บูรณะผู้อำนวยการองค์การจัดการน้ำเสียนะครับกระทรวงมหาดไทยนะครับขอชี้แจงประเด็นการจัดการน้ำเสียชุมชนนะครับผมครับผม ในส่วนการดำเนินงานขององค์การการน้ำเสียนะครับก็จะเป็นตั้งแต่ การให้ความรู้นะครับการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับการฝึกอบรมด้านเทคนิคการบำบัดน้ำเสียให้กับบุคลากรภาครัฐและเอกชนนะครับการก่อสร้างปรับปรุงระบบน้ำเสียหรือการบริหารจัดการระบบน้ำเสียนะครับ ครับ ครับเรียนท่านประธานครับ ขอเริ่มตั้งแต่คุณภาพน้ำวันนี้นะครับ จากทางภาพฉายเห็นว่าคุณภาพน้ำวันนี้ถ้าดูเกณฑ์ข้างล่างครับคุณภาพน้ำเสื่อมโทรมนะครับจะอยู่ประมาณร้อยละสิบสี่นะครับก็มีตัวอย่างของแม่น้ำที่ยังมีคุณภาพน้ำเสื่อมโทรมนะครับแต่การตรวจวัดของทาง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับกรมควบคุมมลพิษพบว่ามีร้อยละสิบสี่ก็มีเจ้าพระยาตอนล่างท่าจีนตอนล่างนะครับที่มีคุณภาพน้ำเสื่อมโทรมอยู่นะครับก็เป็นร้อยละสิบสี่ของคุณภาพน้ำวันนี้ทั้งหมดนะครับ แผ่นต่อไปครับ ครับผมถ้าเกิดพูดถึงข้อมูลน้ำเสียชุมชนนะครับ ปัจจุบันนะครับ น้ำเสียชุมชนจะมี เก้าจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับอันนี้ก็เป็นการทำตัวเลขเราระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอยู่อยู่ระหว่างการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีน้ำ สี่จุดหก ล้านหมายเลขสองนี่ก็คือ มีผลกระทบต่อแหล่งน้ำอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับก็คือ บ้านเรือนยังไม่หนาแน่นนะครับก็ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน สี่จุดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมีผลต่อแหล่งน้ำตามภาพที่แล้วนะครับดังนั้นนะฮะในอดีตประเทศไทยก็มีการก่อสร้างระบบเสียมาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าแห่งนะครับตามที่ทางกรมเสริมท้องถิ่นรายงานไปนะครับดังนั้นนะฮะ ก็จะมีน้ำที่คงเหลือโดยประมาณคือ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันอยู่ในพื้นที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ อบทนะฮะที่ยังมีปัญหาอยู่นะครับก็ ข้อมูลนี้ก็จะมีปรับปรุงไปเป็นรายปีนะครับเพื่อเป็นตัว ติดตามประเมินผลนะครับภาพต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแหล่งกำเนิดน้ำเสียในท้องถิ่นทั่วๆไปนะครับท่านมีหลายอย่างนะครับภาพต่อไปครับ ครับภาพนี้ครับหมายเลขหนึ่งก็เป็นภาพการบำบัดน้ำเสียเบื้องต้นนะครับโดยทั่วไปเห็นกันก็คือว่า ตามอาคารบ้านเรือนที่จะมีระบบน้ำเสียของตนเองอยู่แล้วพร้อมทางดักไขมันนะครับแต่ก็อาจจะยังไม่สามารถบำบัดน้ำเสียได้ตามคุณภาพนะครับประกอบกับแหล่งรองรับน้ำมีปัญหาตื้นเขินหรือว่ามีสิ่งสกปรกของเดิมอยู่นะครับก็ทำให้น้ำไม่ได้มาตรฐานนะครับก็จำเป็นต้องมีข้อสองนะครับอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้ระบบเสียมาช่วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับผมภาพต่อไปครับ อันนี้ภาพเป็นตัวอย่าง น้ำเสียที่ส่งกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ที่มา จากทางแถวบ้านเราเองนะครับแผ่นต่อไปครับ อันนี้บางช่วงบางเวลานะครับก็อาจจะลงแหล่งน้ำใหญ่หน่อยเป็นแม่น้ำนะครับบางช่วงบางเวลานะครับท่าน ครับภาพต่อไปครับ ครับภาพนี้ก็อาจจะมีกระทบแหล่งท่องเที่ยวหรือทะเลนะครับ อันนี้ก็แต่แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับท่านอันนี้ภาพตัวอย่างให้ดูนะครับภาพต่อไปครับ ครับต่อไปที่ผมเปรียบเทียบให้ท่านดูคือว่าภาพซ้ายนะฮะท่านก็คือ พื้นที่ตัวอย่างที่ได้รับผลกระทบจากน้ำเสียก็จะมีลักษณะหนึ่งส่วนที่ยังไม่กระทบต่อน้ำเสียก็จะมีลักษณะหนึ่งนะท่านสองฝั่งนี้นะครับเป็นภาพตัวอย่างต่อไปของอีกอีกแผ่นหนึ่งนะครับสไลด์อีกแผ่นหนึ่งนะครับ นั่นแหละครับท่านอันนี้คือภาพรวมของประเทศไทยนะครับถ้าแบ่งตามการปกครองทั้งหมดก็คือ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ แห่งนะครับท่าน เพราะฉะนั้นถ้าจะเห็นว่ากลุ่ม เอ ที่ผมเขียนกลุ่ม เอ นะท่าน แล้วก็มีคำว่าห้าร้อยห้าสิบห้าอบทนะฮะท่านก็คือเป็นกลุ่มที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำแหล่งน้ำผิวดินของประเทศไทยนะครับ ส่วนเก้าสิบเอ็ดอบทเนี่ยคือ อบทเดิมที่ก่อสร้างระบบเสียมาแล้วหนึ่งร้อยห้าแห่งนะครับที่สร้างมาประมาณเกือบสามสิบปีนะครับ ส่วนสี่หกสี่นี่คือของใหม่ที่สำรวจพบนะครับท่านสองอันรวมกันเป็นห้าร้อยห้าสิบห้านะครับเป็นกลุ่ม เอ ที่จะต้องดำเนินการแก้ไขนะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่ม บี นะครับท่านก็คือ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะครับท่านก็คือทั้งหมดเจ็ดแปดห้าศูนย์ลบ ห้าร้อยห้าสิบห้าจะเหลือเจ็ดสองเก้าห้ากลุ่มนี้นะครับกลุ่ม บี เป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังนะครับท่านไม่ให้ มีผลขยายน้ำเสียขยายผลจนมีผลกระทบ กระทั่งถึงจะต้องมีระบบน้ำเสียหรือย้ายกลุ่มนะครับครับท่านครับ ต่อไปนะครับครับ องค์การน้ำเสียได้เข้าไปช่วยปรับปรุง ระบบน้ำเสียของท้องถิ่นเดิมที่ก่อสร้างไว้แล้วตั้งนานประมาณยี่สิบปีนะครับที่ทำก็คือว่ามีการปรับปรุงเครื่องจักรอุปกรณ์นะครับโครงสร้างนะครับเพื่อสามารถใช้งานได้นะครับ ก็บำบัดบำบัดน้ำเสียได้มีประสิทธิภาพนะครับส่วนสามภาพบนเมื่อกี้นะฮะเป็นตัวอย่างภาพที่แล้วนะฮะเป็นตัวอย่างโทษทีฮะเป็นตัวอย่างระบบเสียที่ใช้ในประเทศไทยเดิมนะฮะ ภาพข้างบนนะฮะต่อไปภาพหน้าครับ ครับผมอันนี้ครับเป็นภาพตัวอย่างที่เราเข้าไปปรับปรุงนะฮะเป็นตัวอย่างที่เราไปสำรวจนะครับหลายๆแห่งที่มีผลต่อคุณภาพแหล่งน้ำนะครับถ้าไม่ปรับปรุงก็จะมีผล ต่อแหล่งน้ำต่างๆไม่ว่าทะเลหรือแม่น้ำนะครับครับผมครับ ต่อไปครับเป็นภาพ ขอบเขตนะฮะตั้งแต่ การรวบรวมเสียในเมืองไปถึงสถานีสูบไปที่ระบบเสียและการนำน้ำกลับไปใช้ประโยชน์นะครับอันนี้ก็เป็นภาพทั่วๆไปของประเทศไทยนะครับจะใช้ระบบนี้นะครับก็โดยส่วนใหญ่ก็เป็นระบบท่อรวมน้ำเสียกับน้ำฝนด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นขอบเขตในการดำเนินงานทุกๆพื้นที่นะครับต่อไปครับ อันนี้ครับท่าน คือด้านบนนะท่านในอดีตเราพื้นที่เราสามารถหาได้ ประชาชนยังไม่หนาแน่นนะฮะเราก็เลยมีการก่อสร้างระบบเสียแบบรวมศูนย์ก็คือว่าหนึ่งพื้นที่มีขนาดใหญ่หนึ่งแห่งนะครับท่าน แต่ปัจจุบันนะท่านมีข้อจำกัดในเรื่องที่ดินนะฮะหรือเรื่องการพัฒนาพื้นที่โครงการต่างๆว่า ชุมชนขยายตัวที่ดินอาจจะไม่มีมากพอนะครับในการก่อสร้างระบบเสียโดยทั้งอีกอย่างคือเรื่อง ลักษณะรูปแบบของระบบเสียอาจจะดูมีลักษณะสีดำหรือมีกลิ่นก็ทำข้อกังวลให้กับประชาชนดังนั้นการที่จะใช้ระบบเสียในบางพื้นที่ที่จำเป็นเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับปรุงรูปแบบนะฮะท่าน ครับผมครับภาพต่อไปครับ ครับอันนี้เป็นระบบเสียแบบแบบกลุ่มนะฮะที่เราปรับปรุงรูปแบบให้เข้ากับ ชุมชนก็คือว่าระบบเสียยังอยู่กับชุมชนได้ก็คือว่าที่ท่านเห็นเป็นสนามฟุตบอลนั่นคือ ด้านล่างจะเป็นระบบเสียนะท่าน คือคือองค์กรทาง ศูนย์บริการน้ำแพรกษาหรือเทศบาลเมืองแพรกษา มีนโยบายที่อยากจะทำสนามกีฬาให้กับเยาวชนนะฮะท่านแล้วก็มีปัญหาเรื่องน้ำเสียดังนั้นนะฮะทางน้ำเสียก็เลยจึงทำการพัฒนารูปแบบระบบเสียให้สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้นะฮะอันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินที่ไม่เพียงพอรูปแบบหนึ่งนะท่าน ครับผมรูปแบบต่อไปนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นการใช้งานที่สามพรานนะฮะก็ เยาวชนสามารถมาใช้งานได้นะครับแต่ว่าระบบเสียของเราก็อยู่ด้านใต้นะครับ อยู่ใต้สนามนะฮะท่านเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์นะครับ ครับภาพต่อไปครับ ครับอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะฮะที่ที่แก้ไขปัญหาพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับก็คือว่า เราใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่นะฮะอยู่ที่อบต.ลำโพนะฮะภาพหนึ่ง สอง สามก็คือพื้นที่ด้านบนนะฮะ สี่ ห้า หกก็คือด้านล่างนะฮะด้านล่างก็คือว่าเราลงไปข้างล่างใต้ดินเพื่อ นำน้ำที่ผ่านการบำบัดกลับไปใช้ประโยชน์นะครับ เพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดเป็นตัวอย่างนะครับก็คือคล้ายๆอควาเรียมแล้วก็สามารถเห็นการบำบัดน้ำเสียผ่านช่องซ่องใสนะฮะตั้งแต่บ่อแรกจนบ่อสุดท้ายว่าน้ำสกปรกเป็นน้ำที่สะอาดเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ของเยาวชนในพื้นที่นะครับอันนี้ก็เราร่วมกับเทศบาลทำการดำเนินการนะครับส่วนภาพต่อไปนะครับ อันนี้ทุกพื้นที่นะครับมีความจำเป็นต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการลด ความสกปรกจากแหล่งกำเนิดนะครับก็มีการฝึกอบรมดูแลรักษาถังดักไขมันนะครับ นะครับภาพต่อไปนี่ก็ จะมี การอบรมในสถาบันการศึกษาด้วยนะครับในพื้นที่ที่องค์การเสียดูแลและตามแผนงานนะครับก็จะมีการอบรมแล้วติดตั้งและการตามไปประเมินผลนะครับว่า จะติดตั้งถังดักไขมันเนี่ยได้การดำเนินการแค่ไหนนะครับอีกภาพหนึ่งครับ ครับผมอันนี้คือเป็นภาพการนำน้ำที่ผ่านการบำบัดกลับไปใช้ประโยชน์ในด้านเกษตรกรรมในหน้าแล้งนะครับ เป็นแหล่งน้ำสำรองในบางพื้นที่นะครับก็จะสามารถใช้ในด้านการเกษตรได้นะครับเป็นภาพ ที่ใช้น้ำผ่านการบำบัดซึ่งมีการตรวจวัดแล้วนะครับส่วนข้อประเด็นข้อซักถามเพิ่มเติมนะครับแต่ท่านอาจารย์บุญส่งนะครับเรื่อง การประปานครหลวงองค์การน้ำเสียและการประปาภูมิภาคนะครับตอนนี้อยู่ในการประชุมในระหว่างการหารือเรื่องการจัดเก็บค่าบริการบำบัดน้ำเสียร่วมกับค่าน้ำประปาอยู่ครับท่าน ได้ผลเป็นประการใดจะมานำเรียนให้ทราบในคราวต่อไปนะครับแต่ในเรื่องดำเนินการแล้วครับท่าน จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบครับท่านประธานครับขอบคุณครับ